โอเค วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับใบหน้าอันนี้ ชุดเดิมเป็นยูนิฟอร์มของเราเอาวันนี้คุณบุ๊กก็จะมาแนะนำกระเป๋าอีกหนึ่งใบ
อืมผมเนี่ยสาย Messenger
อ๋อเขา
วิ่งวิ่งวิน
ส่งวิ่งงานบ่อย วันนี้ที่เราจะมานำเสนอคือเป็นกระเป๋ายี่ห้อ Chrome Industry รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Mini Metro
ตอนนี้เรามีทั้งหมดสามสี
เรามีสามสี สีดำ แดง ใบนี้จะเป็นสีน้ำตาลอ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีเขียว ภาพรวมสีจะไม่ได้
ฉูดฉาด
เออ ไม่ฉูดฉาด
อันนี้เขาจะเน้นแบบแนว street อ่ะตัวนี้มันก็จะเป็นกระเป๋าทรง Messenger แบบพื้นฐานเลยแบบที่เรียกว่าคลาสสิกนะหน้าตามันก็จะเป็นลักษณะเนี้ยคือกระเป๋า
อืม
Messenger ที่พิมพ์นิยมแล้วก็มีตัวคลิปล็อกมีตรงเนี้ยจะมันจะเป็นจุดๆๆเนี่ยเป็นสะท้อนแสงมันก็คือกระเป๋า
แล้วก็ฝาอย่างงี้ สะท้อนแสง
Messenger สำหรับเดินทางไปเรียนไปใช้ไปฟิตนงฟิตเนสได้หมดสามารถที่จะใช้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศได้ใส่ของได้ก็บางทีเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยเดินบนถนนเปลี่ยวๆมีรถวิ่งสวนไปสวนมาเนี่ยไอ้มีอย่างเงี้ยมันก็ช่วยให้อุ่นใจระดับนึงเพราะบางทีเราไปต่างประเทศเราก็ใส่เสื้อกันหนงกันหนาวก็ดำเมี่ยมทั้งตัวใช่ไหม
ทั่วไป อ๋อ อืม
อันพวกนี้ก็จะช่วยได้แล้วก็อ่ะคลิปล็อกเปิดออกมาสิ่งที่เป็น signature ของลักษณะ Messenger แนวพิมพ์นิยมเนี่ยก็คือใช้ ตีนตุ๊กแกคือเวลโครเนี่ยอย่างเงี้ยข้อดีของพวกนี้ก็คือว่ามันสามารถทำให้ขยายกระเป๋าได้คือบางทีถ้าเราใหญ่เนี่ยบางทีของเราเยอะ
แควก ของเราเยอะ
เราก็ติดข้างบนได้อ่ะสมมติลองใส่
อ่ะใส่ของของแบบตรงๆอ่ะอ่ะเฮ้ยเราปิดไม่ถึงตรงนี้แน่แล้วเราต้องการแบบอืม
อ่าเยอะมาก อ่ามันก็อย่างนี้มันก็จะทำให้เราสามารถขยายสเปซของกระเป๋าได้เยอะด้านหน้ามีช่องใส่ของกระจุกกระจิกใส่น้ำบาดใส่ใส่กระปากกา
อ่ะ ช่องใส่ปากกา
นะอันนี้ก็สามารถใส่พวกฮาร์ดดิสก์ external อะไรเงี้ยได้
อ่ะใส่ปะ
อ่านะเนี่ยใส่เข้าไปได้สบายๆเหลือๆด้านบนก็มีช่องอีกคือช่องเยอะมากอันเนี้ยคือไม่รู้จะให้ช่องมาทำไมแต่จริง
นะ <laughs> ก็เผื่ออยากเก็บของ
เพราะไอ้แต่จริงผมชอบคือตรงกลางเนี่ยมันจะมีพื้นที่แบบสำหรับรวมตัวอยู่ละเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ของบางอย่างที่เราไม่อยากจะไปรวมตัวกับชาวบ้านเนี่ยเออเรา
<laughs> ของเล็กๆน้อยๆอยากแยก
มีช่องเยอะๆมันดีแน่นอนสำหรับคน
คือเราจะได้ไม่อยู่สภาพนี้ไง
เออไม่ใช่ครับเออ
<laughs> อยู่ไหนสุดท้ายเทออกมาเลยดีกว่า
ต้องมานั่งต้องมานั่งคุย เอา พกไฟฉายไว้พกไฟฉายไว้ในเนี้ยเรามานั่งส่องไม่ work ไม่ work เราเราใส่ของอะไรที่เราอยากจะแยกไว้ในนี้ส่วนของใหญ่ๆของอะไรเงี้ยไว้ในนี้ได้
อืม อืม ก็ใส่ไว้ในนี้ แต่จะบอกว่าจริงๆกระเป๋าอะมันขยายตัวได้เยอะนะเนี่ยดูดิ
ใหญ่มากเลยใหญ่มาก
คุณดูตูดกระเป๋าดิเนี่ยอะเนี่ยมันใส่ได้เยอะนะ
ถ้าทรงเนี่ยมันใหญ่มากลองเอาอันนี้ดันดุนๆให้เห็นดูอ่ะ
อืมอืม
จะได้เห็นทรง
อืม อืม
อ่าอันนี้ใส่กระเป๋ากันกระแทกเข้าไปนี่แบบเหลือๆเลยนะ
เป็นกระเป๋ากันกระแทกทรงใหญ่พอสมควรนะ
อันนี้ก็ยังสามารถใส่ได้สบายซึ่งถามว่าใส่กระเป๋ากันกระแทกไปเพื่ออะไรคืออันนี้เราแนะนำไว้สำหรับชาว I Love อยู่แล้ว
อ่า
คือบางทีเราพกกล้องการจะใส่ในกระเป๋าแบบนี้เพียวๆบางทีก็
เรารู้สึกโอ้ยมันจะกระแทกหรือเปล่า
เออเราก็ มีกระเป๋าแนวกันกระแทกซึ่งเดี๋ยวมีหลากหลายแหละอันนี้เดี๋ยวเราไปว่ากันในอีกคลิปอื่นถ้ามีคนสนใจเยอะๆเอากระเป๋าพวกนี้ใส่กล้องใส่อะไรก็ว่าไปโอเค
อ่า อืม อ๋อจริงๆแล้วก้าวรู้สึกอีกอย่างหนึ่งคุณบุ๊คพอสมมติเราไม่อยากจะใหญ่ใช่ไหมมันก็สามารถที่จะหด
อืม เล็กมาก
เป็นแบนได้อย่างนี้ด้วยก็คือพับลงไป
ใช่ใช่
ก็จะแบนอยู่ไม่ได้แบบว่าเทอะทะทาง
ใช่ มันก็จะพับไว้อย่างนี้ได้
อืม
ทรงมันก็จะไม่ได้แบบ อ้วนมาก
เนี่ยมันจะแบนๆเห็นปะสมมติว่าถ้าเราของน้อยเราจะของน้อยมันก็พับให้เล็กๆได้
อีกตัวหนึ่งก็คือว่าตัวมันเนี่ยมันเป็นผ้ากันน้ำระดับหนึ่งอยู่ละด้านในเนี่ยมันเป็นเหมือนกระเป๋าสองชั้นด้านในเป็นผ้าใบอย่างดีอันนี้กันน้ำ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำไม่เข้าแน่นอนกระเป๋าสองชั้นยังไงอ่ะลองฉีกมาให้ดู
อืม
นี่คือแบบเวลโคระดับแน่นมาก
ระดับเทพมากอะ
นี่ไงคือกระเป๋าสองชั้นเลย
อย่างนี้นี่แหละของที่อยู่ในส่วนตรงนี้มันก็จะกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ตัวนี้นี่กันน้ำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเกิดแบบสมมุติว่าเราไปเที่ยวชายหาดเดอะบีชอยากจะหาน้ำคงน้ำแข็งกินเราอยากจะแช่เครื่องดื่มเราก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแล้วเราก็เอาเครื่องดื่มเสียบไว้ ถ้าเห็นเห็นฝรั่งมันทำอย่างนี้ในรีวิวมันเออโรคจิตดีนะคือเหมือนประมาณว่าเป็นถังน้ำแข็งเลยอ่ะ
เหรอ อืมเขาจะให้ดูแบบสมรรถภาพของการกันน้ำไง
เออให้เห็นเลยว่ามันแบบว่ามันถังน้ำแข็งใส่ได้เลยอะไรเงี้ย
มันใส่น้ำใส่น้ำแข็งได้น้ำแข็งละลายอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ก็ปล่อยมันไปแล้วเดี๋ยวก็เทออกมาอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็คือเขาก็คงจะพยายามบอกเราแค่นั้นส่วนเราก็โง่ไม่ใช่จริง
อืมอืม test กันอย่างจริงจัง <laughs> เราที่สะพายไปเนี่ย
ๆเชื่อเชื่อคนง่าย
ในกระเป๋าเนี่ยไม่ใช่อะไรนะมีน้ำแข็งกับเบียร์กับโค้กกับอะไรอยู่
น้ำแข็ง อ่าก็ประมาณนี้เนี่ยมันก็จะเป็นกระเป๋าสองชั้นแบบนี้
อืม อ่า
ทีนี้การที่มันเป็นกระเป๋าสองชั้นอย่างนี้เราเสียบเข้าไปปุ๊บข้อดีก็คือมันจะมีด้านล่างเนี่ยมันสามารถซ่อนบางอย่างได้
ซ่อนของได้ใช่ไหม
ซ่อนของใช่คือมันจะเหมือนกระเป๋าสองชั้นเนี่ยแล้วด้านล่างบางทีสมมติบางทีเราพกขากล้องเล็กๆเราอยากจะซ่อนไว้ด้านล่าง
อืมอืม อืม อ่านี่ค่ะกล้องเล็กๆอ่ะ
ไม่ได้ใช้บ่อยเราก็สอดมันไว้ด้านล่างของ
เราอยากซ่อนมันทำไม
คือบางทีมันเกะกะไง
อ๋อ
ก็อยากจะแบบว่าไอ้นี่ไงใส่น้ำแข็งตรงนี้ไง
อ่าใช่เราก็เอาขากล้อง
อ่า
อ๋อ
ใส่ข้างล่าง
แล้วขากล้องไว้นี่
<laughs> เหรออ่ะใส่เข้าไป
อ่าเราก็ใส่ไว้ข้างล่างอย่างเงี้ย
จริงๆใส่ให้เห็นที่อยู่ของของพื้นกระเป๋านะก็ของก็จะแอบอยู่แถวนี้อ่ะสมมติเป็นขาตั้ง
อย่างเงี้ยแล้วเรา ใช่มันก็มันก็จะอยู่ที่ชั้นระหว่างกระเป๋านอกกับกระเป๋าใน อีกอย่างหนึ่งที่เขาทำมาฉลาดเนี่ยก็คือว่าเขาทำ layer ตรงเนี้ยมันจะมีตรงช่องข้างกระเป๋าเนี่ยสองช่อง เราสามารถเอาขวดน้ำขวดน้ำเนี่ยมันมีสองช่องเลย
เนี่ยช่องช่องตรงเนี้ยอ่ะใส่เข้าไปจะได้เห็นช่องอ่ะ
สะดวกมาก ใส่เข้าไปเนี่ยก็จะสามารถเวลาเราเดินทาง สามารถใส่ขวดน้ำ
ใส่กินสปอต
กินสปอร์ตเข้าไป
หิวหิว
เรามีสปอนเซอร์
เอ้าเราใส่สปอนเซอร์ดีกว่าเนี่ย
งานทริปทริปนี้เรามีสปอนเซอร์
เนี่ยที่คลิปนี้นะเรามีสปอนเซอร์
<laughs> คลิปคลิปนี้
<laughs> จริงๆด้วยอ่ะ
อ่าเราก็ใส่เข้าไปได้เห็นไหมมันก็จะแบบเก็บได้พอดีสามารถพกพาไปเที่ยวได้ง่ายอ่ะ
อืม
อันนี้คือฟังก์ชันด้านในของกระเป๋าอ่ะมาถึงตัวด้านนอกอันนี้ก็อันนี้คือ
อืม
signature เลยปลดล็อกของเขาเขาก็
เหมือนเหมือน belt เครื่องบิน
อืมไปไหนก็จะเจอไอ้อย่างเงี้ยตลอด
อ่า
ถ้าใช้ Chrome นะเห็นข้างหน้าปุ๊บก็รู้ละคือมันก็จะเป็นลักษณะนี้คือกดแล้วก็ปลดล็อกซึ่งก็มีข้อเสียไหมก็มีนิดนึงคือน้ำหนักกว่ามากกว่าการใช้พวกคลิปล็อกพลาสติกแต่ว่าก็แลกมาด้วยความเก๋ไก๋ดู
เออเวลามาเราสะพายนะแล้วมันมาอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะดูเก๋ดีอะ
อ่า อะไรเงี้ยอ่ะมันก็จะดูอย่างเงี้ย
เนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้มันก็ดูเออดูเป็น
อ่ามันก็จะดูเหมือนเป็น bling bling
เก๋ๆอืมอืมไม่ใช่ดำๆเบื่ออ่ะคนใส่เสื้อสีดำก็จะสะท้อนออกมาเห็นชัดอย่างนี้
นิดนึง เออ ใช่มันดูแบบมี character ตัวนี้ก็ลักษณะเดียวกันก็คือว่าสามารถใช้ปลดล็อกได้อย่างง่ายๆตัวนี้สามารถดึงเพื่อรัดให้แน่น ปึ๊บดึงตัวนี้นะก็ดึงไปให้มันแน่นได้หรือว่าจะปลดล็อกก็แค่ยกขึ้นมาแล้วก็ปลดได้เลยส่วนอันเนี้ยเอาไว้ปรับเพื่อให้ระยะของการปลดล็อกเนี่ยอยากจะให้มันไกลแค่ไหน
สุดแค่ไหนเออ
ใช่ก็สามารถทำได้ก็ประมาณ อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นี้เขาแบรนด์นี้เนี่ยเขาก็จะเน้นตัวนี้แหละ
อืม มันมีอันนี้ด้วยคุณบุ๊ก
ส่วนตัวนี้เป็น
ช่วยพยุง ช่วยให้แบบ
cross snap
ไม่แกว่งไกว
พอเราล็อกแน่นแล้วเนี่ยเราก็อยากให้มันไม่แกว่งไกวใช่ไม่แกว่งไกวปึ๊บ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 ปั่นจักรยานปั่นจักรยานทำกิจกรรม
กระชับตัว สมมติว่า จะตกเครื่องบิน
วิ่งต้องวิ่ง
เออต้องวิ่งเงี้ยมันก็จะได้ไม่กึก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 แล้วเราก็เสียแรงไปกับการแบบ
ใช่ ไว้ล้างมันไว้อ่ะอย่างเงี้ยคือ
เออเออแต่อันเนี้ยอยู่เลย
ช่วยประคองไม่ให้มันหมุนได้เบื้องต้นจะมีประมาณนี้ส่วนถ้าใครถ้าใครใช้
อืม ใช่
Capture เนี่ยก็จะมีบ่าที่เป็น
เนี่ย
Velcro ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมปลดออกมาเราก็เอาตัว Peak Design Capture เนี่ย สามารถที่จะติดแนบเข้าไปตรงนี้ก็คือตัวนี้เราก็แนบเข้าไปอย่างเนี้ยมันก็จะทำให้เราสามารถคอยปรับขึ้นปรับลงได้อย่างแบบที่ไม่ต้องกลัวมันจะหลุดออกมาโดยไม่ต้องหมุนแน่นมาก
ใช่เพราะเวลาติดแล้วเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ไง
มันจะแน่นมาก
มันจะอยู่ตรงนี้อย่างนี้
อ่าใช่อันนี้ก็คือถ้ามันอยู่ในนี้นะ
อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะไม่หลุดมันก็อยู่อย่างเงี้ยเพราะว่านี่มันเป็นแควกทั้งแผงเลยนะมันแน่นมากเลยแหละตรงเนี้ย
นี่ก็ ใช่เบื้องต้น basic เนี่ยก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนพอจะเข้าใจความเจ๋งของมันกันแล้ว
ใช่คิดว่าหลายๆคนน่าจะเริ่มรู้จักที่จะสามารถ apply แล้วกับกระเป๋าสะพายธรรมดากับกล้องจะใช้ด้วยกันได้ยังไง
ใช่ อันนี้ที่เราเคยแนะนำไปทั้งหมดหลังๆเนี่ยเพราะว่ามีคนถามมาเยอะว่าเฮ้ยพี่ไม่อยากใช้กล้อง
อืม
mirrorless เพราะตอนนี้กล้อง mirrorless เขามาเขามาจริงๆก็ต้องยอมรับว่าแล้วสาย
มาใช่
mirrorless เนี่ยบางคนเขาเน้นรูปลักษณ์ภาพลักษณ์ต้องมาก่อน
ที่เราสะพายอยู่เนี่ยดูดีหรือเปล่า
เรามีอยู่ในนั้นเนี่ย อ่าเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เขาอยากได้กระเป๋าที่มันดู
อุปกรณ์ที่เข้ากันกับบุคลิก
อ่าซึ่งตอนนี้มีให้เลือกหาได้มีหลายแบรนด์มากลองเข้าไปดูที่ไหนนะ
หลายแบรนด์ ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGoDotCOM สแลช ช็อป แล้วก็เข้าไปที่เมนูกระเป๋าทั่วไปตอนนี้ก็มีให้เลือกอยู่
แต่ก็อย่างที่เคยบอกไว้ทุกครั้งว่ามันไม่ใช่แทนกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับกระเป๋ากล้องคือถ้าคนที่ซีเรียสคนที่ห่วงคนที่มือหนักคนที่ซุ่มซ่ามเนี่ยก็ใช้กระเป๋ากล้องไปเถอะเพราะมันถูกออกแบบมาแบบคุมทุกอย่างอุปกรณ์อะไรเงี้ยการ adjust มันก็ง่ายกว่า
อืมอืมใช่ เหมาะอยู่แล้ว เออ เขาคิดมาแล้วสำหรับกล้องอย่างนี้
อืมแต่อันนี้สำหรับพวกที่อุปกรณ์น้อยๆกล้องเบาๆก็ลองมาใช้แบบนี้กันได้เข้ามาดูเข้ามาเลือกชมกันได้
อ่าซื้อหากันได้ช่วยกันซื้อหาของเรานะคะเพื่อสนับสนุนให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำคลิปดีๆออกมาได้อีกเยอะๆเยอะๆ
ใช่
โอเคเนาะงั้นก็พบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าขอบคุณที่สนับสนุนนะคะ
โอเค ครับสวัสดีครับ